สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะกับ Ning Brevik lifestyle in Norway ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตสวนพี่น้อง ปีนี้ข่อยบ่มีเวลามาเอาหญ้าผัก สวนผักข่อยหญ้าโหหกพี่น้อง อันก็สิพามาอัปเดตว่าผักไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันได้ค่ะ ข้อยก็สิมาลกเอา Reddik ออกพี่น้อง แล้วข้อยก็สิเอา ผักอีตู่ไปปลูกแทนพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็แซมไปแน่แล้วล่ะผักอีตู่ บัดนี้ก็สิมาลกเอา Reddik ออกให้เบิดพี่น้อง แล้วก็เอาปลูกผักอีตู่แทน เพราะว่ามันร้อนแล้วพี่น้อง ผักอีตู่สามารถอยู่ทางนอกได้แล้ว แต่ว่าก็ต้องมีผ้ายางคลุมอยู่ในดรีมฮุดน้อยพี่น้อง ไปเฮ็ดสวนกันค่ะ เบิ่งหมาก Reddik ข่อยพี่น้อง <laughs> งามงามหมากบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง แซ่บกินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งพี่น้อง Reddik ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ปลูกผักอีตู่เดี๋ยวสิพาขึ้นไปปลูก ถั่วลันเตาทั้งเทิงพี่น้องเอาไปปลูกไม้แทนอันที่หนูกัดกินของข่อยพี่น้อง <laughs> ก็สิเอา ถั่วลันเตามาปลูกแทนอันที่หนูหรือว่าทากกินของข่อยพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาหย่อนคะน้าซุมนี้ออกไปใส่ แปลงนั่นพี่น้อง มันทีคักค่ะ แยกกันอีดฟีดเทิงหญ้าเทิงคะน้าพี่น้อง มาแยกคะน้ากันค่ะ อันนี้ก็สลัดค่ะพี่น้อง สลัดอันนี้ข่อยซื้อมาจากร้านนั้นพันธาเช่นพี่น้อง สลัดอันนอร์เวย์แล้วเบิ่งหัวตะตั้งต้นก็ขึ้นก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง อันข่อยซิมเบิ่งแล้วสลัดซุมนี้ออกขม มันขมไหมพี่น้องข่อยสิเอาทิ้งอยู่ บ่ทันได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นดอกแล้ว ออกขมๆนะ อันนี้สลัด อันนี้ก็สลัดอันซื้ออยู่นอร์เวย์ล่ะพี่น้องมาปลูก แต่ว่ามันก็ เหลือทากกินพี่น้องเลยขึ้นกระย่องกระแยง ปลูกพร้อมกัน อันนี้งามกว่า อันนี้พ่อกำลังงามเป็นดอกเสยพี่น้อง โอ้ดอกคักข่อยสิได้เอาถอนทิ้งอยู่นี่ ขมไหมค่ะ สลัดซุมนี้อย่าซื้อมาปลูกเด้อพี่น้อง สลัดซุมนี้ขมคัก คะน้าก็กำลังงามพี่น้อง โอ้หกสวนข่อยมีแต่หญ้า แล้วก็คะน้าพี่น้อง ฮ้อนคักปีนี่ แล้วเบิ่งถั่วลันเตาข่อยพี่น้อง ข่อยเอามาปลูกรอบสองแล้วเด้นี่ก็กินคือเก่าพี่น้องเอ้ยหนูข่อยบ่รู้สิกำจัดจังใด อันนี้รอบสองเด้ค่ะนี่เอามาปลูกแซมมันยังกินคือเก่า อันนี้ที่เหลือที่มันบ่กินค่ะพี่น้อง อันนี้ผักกาดหินค่ะ เดี๋ยวสิได้เก็บไปคั่นส้มอยู่ค่ะ อันนี้กะหล่ำค่ะพี่น้องต้นกะหล่ำ อันนี้ celery ขึ้นช่ายฝรั่งพี่น้องแล้วเบิ่ง อันต้นแค้วข่อย ถ้ากินเบิด ปลูกรอบสองได้ค่ะนี่เหลือ1 2 3 4ต้นแล้วเบิ่ง2 3ต้นมันกินของข่อยเบิดอีกแล้ว โอ้ก็สิบ่ใหญ่ดอกบักแตงนะแต่เล็ดต้นนะเบิ่ง พี่น้อง แตง น้องบักแตงพี่น้องแล้วซ้ำนี่แล้วก็พี่น้อง เหลือทากกินพี่น้องเอ้ย อันซ้ำนี่ทากกินเบิด แต่ว่ามันกำลังแตกหน่อขึ้นมาใหม่มันสิใหญ่ข่อยบ่น่ะ ซ้ำไหนทากกิน อันนี้ ซุกินี่พี่น้อง คือสิใหญ่อยู่ดอกเป็นหมากแล้ว อันนี้หอมพี่น้อง หอมพันปีที่ข่อยว่า เบิ่งมันเป็นดอกว่าแล้วเขาขยายพันธุ์โดยเอาดอกมันไปปลูกพี่น้องเนี่ย ข่อยก็สิว่าตัดมันข่อยสิเอาดอกมันไปขยายพันธุ์ ผู้ใหญ่อยากได้ก็ ส่งก็ทิ้งออกว่าไม่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิส่งให้ไปปลูก ดอกหอมซุ่มนี่ อันนี้เอาดอกมันไปปลูกพี่น้องหอมซุ่มนี่ มื้อนี้ก็เข้างานนั่นบ่ายโมงครึ่งค่ะตัดคะน้าไปผัดน้ำมันหอยหน่อยก่อน ข่อยบ่ได้ขึ้นมาหดหมู่บ้านเหี่ยวแจบๆพี่น้อง แดดแห้งหลายทั้งแดดทั้งลม เอาไปผัดน้ำมันหอยกินก่อนไปทำงานค่ะพี่น้อง ข่อยสิไปลกสลัดช่วงนั้นมันถิ่มกับพี่น้องมันดอกเป็นดอกแล้วก็คมพี่น้องบ่เอาไว้เดี๋ยวสิลกไปให้แกกินพี่น้อง เอาไปให้แกกินค่ะพี่น้อง ลงจากสวนทั้งเขามาแล้วเดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งอันสวนน้อยอยู่ข้างบ้านค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกไม้กำลังบานกำลังงามค่ะพี่น้อง อันนี้สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เป็นหมากหลายค่ะพี่น้อง หวังว่าปีนี้หนูสิบ่มากินของข่อยเด้อปีนี้ ปีกายนี่หนูกินเบิดค่ะพี่น้อง ผักอันอยู่นี่ก็เริ่มแก่แล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าสิให้มันแก่สิเอา ให้มันแก่สิได้เอามาเอาในผักไว้ปลูกปีหน้าค่ะพี่น้อง อันนี้ผักบุ้งพี่น้องกำลังเกิดพี่น้องใหญ่แน่แล้วเอาบางห้อยถากมากินของก่อย <laughs> ถากมากินไปส่วนนึง ใบบัวบกค่ะกำลังงาม อันนี้ก็ได้ ผักกาดหินสิได้ถอนออกอยู่ เกิด ผัก ใบพลูคาวค่ะพี่น้องเอามาซ้ำมึงกำลังขึ้น โหระพาข่อยก็กำลังงามค่ะพี่น้อง จ้ะโหระพาข่อยกำลังงาม ผักอีตูก็กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ตอนนั้นเลี้ยงไอ้เหี้ยอยู่กำลังงามผักอีตูก็กำลังสิขึ้น ผักอีเลิศ ผักอีเลิศกับหญ้า ต้นนั้นถอนมาได้ นะหอมปีค่ะพี่น้อง หอมปีกระถางนึงงาม กะเพราแดงเดี๋ยวสิมาแยกมันอีกอยู่ค่ะกำลังงาม กำลังต้นแข็งแรง ไปขิงข่อยผักกระเฉด ผักแก้ว อันนี้ก็ตะไคร้ เมื่อข่อยเอาดินที่อัน <laughs> ข่อยเอาดินที่อันในกระถางอัน ใบบัวบกพี่น้อง พอเอาดินในกระถางบัวบกมาไทยใส่นี่แล้วเบื้องในมันนั่นผักนอกเกิดหลายๆก็สิมาแยกมันออกอยู่อันนี้ก็มะละ มะละ กำลังไง เอาแนวมามัดตั้งขึ้นอีกอยู่ กำลังสิล่ามพี่น้องกำลังสิข้ามขึ้น ผักกระเฉด นะผักกระเฉดนี่ก็ กระเทศกับพี่น้อง กำลังงามสตรอเบอรี่ สะระแหน่ สลัดข่อยเอาในมันมาหว่านแหย่กันให้ก็ยังพี่น้องข่อยเอาไปปลูกอยู่ ไม่ข่อย จ้า อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ข่อยใส่น้ำทะเลเฮ็ดพี่น้อง อันนี้น้ำทะเลเฮ็ดอันแดงแน่ อันสีส้มก็มีพี่น้อง อันนี้แดงคัก อันนี้เป็นที่แรกออกเขียวกับพี่น้องนี่อันนี้กำลังสีแดง เขียวปนแดง อันนี้ก็แดง แดงดีอยู่ อันนี้ขวดนี่ข่อยเอาหน้าหัวเชื้อเก่ามันใส่ เอาหัวเชื้อของพี่กายนี่ใส่พี่น้องนี่ขวดหัวเชื้อของพี่กาย อันนี้น้ำประปาพี่น้องแล้วเบิ่งบ่แดง น้ำประปา บ่แดงค่ะ เอาน้ำประปาเฮ็ด อันนี้ขวดนี่เป็นผสม เชื้อจุลินทรีย์ ของปีกายนี่ อันนี้บ่ได้ผสม อันเชื้อจุลินทรีย์เก่าพี่น้องเอาแต่น้ำทะเลเฮ็ดแล้วเบิ่งแดงดีดี สามขวดนี่แดงคัก ได้ผลพี่น้องน้ำทะเล นี่ค่ะบรรยากาศดีๆพี่น้องบ่ลมลมค่อยๆค่ะ แต่ละค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้กับพามาเบิ่งสวนผักน้อยๆข่อยเนาะค่ะเนาะพอได้เก็บกินค่ะพี่น้อง มีความสุขเล็กๆน้อยๆในการปลูกเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ยากนำตกปลาบ่มีเวลาไปเอาหญ้าผักพี่น้องสวนทั้งมัน เขาไปโหโคก <laughs> ขอบคุณที่เขามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวก็สิไปพัดคะน้ากินข้าวก่อนไปทำงานค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ